สรุปประเด็นข่าวสารสำคัญประจำวันที่ สอง ตุลาคมสำหรับทองคำนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียง case study นะครับกรณีศึกษาในส่วนของกราฟราคาทองคำไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือชักชวนให้เหล่าเทรดเดอร์นั้นเข้าตามแต่อย่างใดนะครับผู้ลงทุนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บทสรุปนะครับแนวรับแนวต้านประจำวันนี้ของเจ้าตัวทองคำกันก่อนเลยนะครับผมโดยที่วันนี้นะครับตลาดเนี่ยภาพรวมนะครับยังคงมองเป็นขาขึ้นเนาะแต่ก็เปิดตลาดมาช่วงเช้าด้วยลักษณะของการ sideway หรือเป็นกรอบออกข้างนั่นเองนะครับผมโดยที่มีแนวต้านนะครับแนวแรกก็จะอยู่ที่ สามแปดแปดสอง นะครับถัดมาก็จะเป็น สามแปดแปดเก้า ถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็น สามเก้าศูนย์หก นะครับสูงสุดของวันนี้ที่คาดว่าจะเป็นไปได้จะอยู่ที่ สามเก้าสองแปดจุดเก้าเก้า นั่นเองนะครับสลับมาดูกันที่ฝั่งของ low of the day กันบ้างนะครับผมหรือจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดประจำวันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแปดสี่หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับก็คือแนวแรกเลยนะถัดมาก็จะเป็น สามแปดสามห้า ถัดลงมาอีกก็จะเป็น สามแปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สามเจ็ดเก้าสี่ ตามลำดับได้เลยนะครับผมทีนี้อันนี้คือแนวรับแนวต้านนะครับผมส่วนของภาพรวมนะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม ซี จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ Top Down Analysis กันนะครับผม โดยที่เปิดไปที่ Time Frame Day กันก่อนเลยนะครับเพื่อวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมนะครับของตัวตลาดทองคำนะครับผมว่าในวันที่ผ่านมานะครับลักษณะการปิดตัวของแท่งเทียนของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับผมโดยที่จะสังเกตได้ว่านะครับแท่งของเมื่อวันพุธนั้นมีการ reject นะครับผมหรือทำไส้นะครับของตัวแท่งเทียนหมายถึงการปฏิเสธราคานะครับหรือตลาดเนี่ยได้มีการปฏิเสธในส่วนของฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะครับเลยทำให้วันนี้นั้นอาจจะต้องพบเจอหรือเผชิญกับแรง sell ที่เข้ามาในตลาดนั่นเองนะครับผมอาจจะส่งผลให้กราฟนั้นมีการปรับตัวย่อลงมานะครับประมาณนี้อันนี้คือภาพในส่วนของ Time Frame Day นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง กันบ้างนะครับสำหรับสาย Swing Trade ในส่วนของสาย Swing Trade นะครับก็ใช้คำว่ายังคงมองเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับผมโดยที่มีโลสำคัญนะครับหรือมีจุดชี้ขาดในส่วนของเทรนขาขึ้นนั้นอยู่ที่บริเวณนี้เลยนะครับผมก็อยู่ที่บริเวณ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับก็จะเป็นโลสำคัญที่คอยรับราคาหรือดูแลตลาดขาขึ้นนั่นเองนะเท่ากับว่าในอนาคตนะครับกรอบของขาขึ้นนั้นยังคงแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมถ้าราคาต้องการปรับตัวเป็นขาลงได้จะต้องหลุดโลดังกล่าวนี้นั่นเองนะครับ สำหรับ lower time frame นะครับหรือ เอ็ม สิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็น time frame สำหรับใครที่เทรดระยะผมใช้คำว่ากลางถึงสั้นเนาะในส่วนของ เอช หนึ่ง ก็เป็นการเทรดระยะยาวนะครับ อาจจะต้องอาศัยการรอการเฝ้าออเดอร์เนี่ยอาจจะเกิน สามถึงสี่ วันนะครับผมแต่ถ้าเรามาดูมุมมองนะครับการหาจุดเข้ารายวันเนี่ยนะครับ เอ็ม สิบห้า ก็จะตอบโจทย์แล้วก็ทำรอบได้ไวกว่านั่นเองนะครับผมโดยที่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดทองคำนะครับได้มีการทำ false break นะครับหรือ fake out เนี่ยนะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่ามีการ CHoCH หลอกนะครับผมหรือเบรกหลอกว่าจะลงนะครับแต่ผลสุดท้ายได้มีการปรับตัวพุ่งสูงขึ้นทำ all time high ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมฉะนั้นตรงนี้เราจะมองว่าเป็นการเบรกโครงสร้างออกไปนะครับโดยที่pattern ดังกล่าวเนี่ยนะครับที่มันมีการเบรกหลอกตรงนี้เราจะอนุมานว่ามันคือการที่รายใหญ่นั้นได้ทำการเก็บของนั่นเองนะครับหรือเป็นจุดที่เป็นต้นทุนของรายใหญ่นะครับผมเพื่อที่จะทำให้รายย่อยนั้นขายของแล้วเขาก็เข้ามาช้อนซื้อนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของ low สำคัญนะครับผมของ Time Frame เอ็ม สิบห้า เราก็จะให้เป็น low นี้เลยนะครับผมเพราะว่า low นี้นะครับคือ low ที่สามารถส่ง break high ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น low ที่คอยดูแลในส่วนของตลาดขาขึ้นนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่าในส่วนของ เอ็ม สิบห้า นะครับผมถ้าหลุด low ที่บริเวณ สามเจ็ดเก้าสาม ไปได้นะครับตลาดนั้นจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงนั่นเองนะครับซึ่งมุมมองนี้ก็สอดรับกับ Time Frame เอช หนึ่ง นั่นเองที่สอดคล้องกันไปในทิศทางของขาขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถใช้ low นี้นะครับอของ เอ็ม สิบห้า เป็นตัวสัญญาณล่วงหน้านะครับให้ตลาดทองคำเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะรู้ก่อนนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมเท่ากับว่าตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่จะทำให้รู้ว่าเฮ้ย เอช หนึ่ง เนี่ยอาจจะเริ่มเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะถ้ามันหลุด low นี้นั่นเองนะครับจะคล้ายๆปฏิกิริยาของโดมิโนนั่นเองนะครับถ้าเทรนด์จะเปลี่ยนเนี่ย time frame เล็กจะล้มลงก่อนนั่นเองนะครับอ่าทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับผม high นี้ที่เขาสามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่าเป็นการเบรกโครงสร้างขึ้นไปนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็นการ BOS ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมแต่ในเคสนี้เราจะเรียกว่า อาร์ โอ เอฟ นั่นเองนะครับ อาร์ โอ เอฟ คืออะไร อาร์ โอ เอฟ คือการที่ตลาดเนี่ยมีการส่งเบรกแบบมีการทำไมครับทำ fake out มาก่อนนะครับหรือทำการเบรกหลอกมาก่อนแล้วค่อยทำการเลือกทิศทางที่แท้จริงนั่นเองนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นการเบรกแบบ อาร์ โอ เอฟ นั่นเองนะครับเท่ากับว่าในอนาคตนะครับถ้าราคามีการย่อลงมาเนี่ยนะครับเราจะ follow buy ตามลำดับนั่นเองทีนี้ คำถามสำคัญต่อมาครับ เราจะรอรับที่ราคาไหนดีนะครับผมอ่าส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับก็เล็งแถบแถบบริเวณ เจ็ดสิบแปดจุดหก ไว้นะครับผมกับ แปดสิบแปดจุดหก ตามเลเวลของ Fibo เลยนะครับผมอ่าเราก็สามารถที่จะใช้แนวดังกล่าวนี้นะครับเป็นตัว จุดนะครับ พี โอ ไอ ของเรานั่นเองนะครับเมื่อราคาวิ่งลงมาเนี่ยเราจะรอ entry นะครับที่แนวราคาประมาณ สามแปดหนึ่งห้า นะครับอ่าประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็หรืออาจจะอยู่ที่ สามแปดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับก็จะวางแผนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง โซนนี้นะครับผมส่วนข้อควรระวังอื่นๆมีอะไรต้องเอ่อคิดเผื่อหรือกังวลไหมนะครับคำตอบก็คือมีครับจะเป็นในส่วนของกรณีที่ว่าเวลาเราเราวิเคราะห์กราฟนะครับผมถ้าราคาเนี่ยโอเคมันลงมาใช้ตามแผนแบบนี้มันก็ดีไปนะครับแต่มันก็จะมีบางเคสครับที่ตลาดเนี่ยเลือกที่จะวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับเคสนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยตกรถเนาะหรือไม่ได้ของนั่นเองนะครับคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับผมตรงนี้อาจจะต้องย่อนะครับ time frame ลงไปดูในประมาณ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องอาศัยการเอ่อเข้ามาดูบ่อยนิดนึงนะครับผมเนาะถ้าในระดับ lower time frame เนี่ยมีการตั้งทรงนะครับมีการส่งโครงสร้างที่มีการ break structure ขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับก็เป็นสัญญาณนะครับที่อาจจะเป็น early signal นะครับว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ลงมาใช้โซนข้างล่างแล้วนั่นเองอาจจะใช้แค่โซนข้างบนแล้วก็ส่งตัวเองต่อขึ้นไปนั่นเองนะครับไปที่ all time high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถามว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับจะขึ้นต่อไปได้ถึงไหนนะครับแล้วก็เออปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วหรือยังนะครับมันจะทุบมันจะลูดมันจะร่วงหรือเปล่าเนาะคำตอบก็คือว่า ในส่วนของทองคำเนี่ยนะครับถูกพิจารณาในรูปแบบของสินทรัพย์ปลอดภัยเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีข่าวนะครับพูดถึงมุมมอง fundamental กันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายของเฟดเองนะครับแล้วก็มุมมองความเห็นของนักวิเคราะห์นักวิชาการต่างๆนะครับรวมถึงคุณเจอโรมโพเวลเองนะครับที่เป็นประธานเฟดเนี่ยนะครับก็ให้มุมมองความเห็นว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับผมก็ยังคงที่จะมีอยู่อาจจะปรับลงถึงสองครั้งในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าตลาดแรงงานเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับบวกกับว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังไม่ถึงเป้านั่นเองนะครับผมก็สะท้อนออกมาในมุมของที่ว่า ตลาดแรงงานนะครับหรือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับยังคง อยู่ในสภาวะที่ถดถอยนะครับหรือไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเองนะครับบวกกับว่ารัฐบาลทรัมป์นะครับก็มี นโยบายต่างๆเนี่ยที่ทำให้ภาพลักษณ์หรือความน่าเชื่อถือของทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับทีนี้ในส่วนของทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มลดการถือครองสินทรัพย์ดอลลาร์ลงนะครับหันไปถือพวกสินทรัพย์ปลอดภัยแทนอย่างเช่นทองคำนั่นเองนะครับฉะนั้นจากที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ยผมมองว่าราคาทองคำเนี่ยในปัจจัยหนุนระยะยาวนะครับยังคงที่จะมองขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตคร่าวๆประจำวันที่สองตุลาคมนั่นเองนะครับแล้วพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ